ข้อความของอาดามะจากเทลอส โลกภายในเลมูเรีย เล่มที่สอง บทที่สิบสี่ โดยอาดามะ พี่น้องที่รัก ฉันคืออาดามะ ในบทนี้เราจะพูดถึงต่อมที่สำคัญสองต่อมในร่างกายของคุณ คือต่อมใต้สมองและต่อมไพเนียล หลายคนสงสัยว่าเหตุใดพี่น้องบางคนจึงติดต่อกับ Being หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างได้ง่าย แต่คนอื่นๆไม่ติดต่อหรืออย่างไร เส้นทางของจิตวิญญาณแต่ละดวงถูกกำหนดไว้ในขณะที่คุณสร้างมันขึ้นมา วิญญาณแต่ละดวงถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ ไม่มีจิตวิญญาณใดถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีจุดมุ่งหมาย วิญญาณบางดวงมีความพิเศษ พวกเขาคือดวงวิญญาณที่ทำภารกิจระหว่างดวงดาว ซึ่งเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ เพื่อทำงานโดยตรงในการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ใช่แสงสว่าง ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมพร้อมตลอดการดำรงอยู่สำหรับช่วงเวลาของภารกิจนั้นที่จะเกิดขึ้น แต่ไม่มีเวลาใดที่จะไม่มีจิตวิญญาณที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่า ทุกจิตวิญญาณมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน หลายคนถามตัวเองว่า ฉันเกิดมาในชาตินี้เกิดมาเพื่ออะไร จิตวิญญาณของฉันมีจุดประสงค์อะไรถึงเกิดมาที่นี่ และหลายคนก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ทำไมนะหรือ เพราะพวกเขาเปรียบเทียบตัวเองกับจิตวิญญาณอื่นๆ ที่มีการพัฒนามากกว่า แต่ตั้งแต่วินาทีที่มีการเปรียบเทียบนั้น อีโก้ก็เริ่มกระตุ้นให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมา เช่น คุณไม่เป็นอะไร คุณทำอะไรลงไป คุณมีความสำคัญตรงไหน แล้วคุณก็เริ่มคิดว่าคุณด้อยกว่าจริงๆ ที่คุณมาที่นี่เพื่อท่องเที่ยวอย่างที่หลายๆคนชอบพูด ดังนั้นฉันจะยกตัวอย่างบางส่วนของการทำงานของจิตวิญญาณ คือผู้ที่มาเพื่อหลบภัยบนโลกเป็นดวงวิญญาณใหม่ เพื่อเป็นมารดาหรือบิดาของดวงวิญญาณที่สำคัญ เพราะพวกเขาต้องรู้จักเลี้ยงดู ให้ความรู้ ให้พวกเขากลายเป็นอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็น หลายคนเกิดมาเพื่อมาดูแลสัตว์ หลายคนเกิดมาเพื่อนำความสงบสุขมาสู่ประชาชนบนโลกนี้ หลายคนเกิดมาเพื่อรับใช้ผู้อื่น แต่เกิดมาเพื่อรับใช้ด้วยหัวใจ โดยไม่ลดละตัวเองลง ข้าพเจ้าจึงบอกพวกท่านทุกคนว่า จิตวิญญาณของท่านไม่ได้มาที่นี่โดยเปล่าประโยชน์ เพราะจิตวิญญาณแต่ละดวงมีจุดประสงค์เพื่อเขาจุติมาเกิด เมื่อเขาจุติมาเกิดและเศษส่วนวิญญาณของแต่ละดวง ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดก็ตาม จะต้องบรรลุจุดประสงค์เดียวกัน ในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่บรรลุจุดมุ่งหมายเดียวกัน ไม่มีใครด้อยกว่าใคร ทั้งในฐานะมนุษย์ หรือจิตวิญญาณ แล้วบทความนี้พูดว่าอะไรนะหรือ ก็คือในไม่ช้า ทุกคนที่เดินทางเลื่อนมิติต่อไปสู่สวรรค์ จะได้รับพลังของวิญญาณอย่างเดิมแท้ หรือที่เรียกว่า พลังวิญญาณเดิมแท้โดยกำเนิด กลับคืนมา วิญญาณทุกดวงมีพลัง เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยอวตารที่คุณมีและกระบวนการความเป็นคู่ทั้งหมด พลังเหล่านี้ถูกบดบังหรือมีสิ่งกีดขวาง ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้พวกเขาลงมือทำและสร้างสรรค์ แต่พวกเขาอยู่ที่นั่น พวกเขาเป็นของจิตวิญญาณ แฟรกทันมีพลังเช่นเดียวกับทุกจิตวิญญาณ ทุกวันนี้หลายคนมีพลังอยู่แล้ว ส่วนคนอื่นๆ เพิ่งเริ่มต้น แต่มีใครเหนือกว่าด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่า ไม่หรอก พวกเขาไม่ใช่สิ่งที่เหนือกว่าและไม่มีใครเหนือกว่าใคร สมมติว่ามีหลายคนมาปฏิบัติภารกิจเพื่อก้าวไปข้างหน้าอีกหน่อย เพื่อดึงดูดผู้ที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา ดังนั้น อย่าคิดว่าคุณด้อยกว่าผู้ที่ติดต่อโดยตรงกับ Being หรือว่าผู้ที่สามารถติดต่อได้กับ Being หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างในปัจจุบัน เพราะคุณทุกคนก็มีการติดต่อเช่นนี้เช่นเดียวกัน คุณคิดว่าคุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Being หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงได้ เพราะว่าคุณไม่เชื่อ คุณทำไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ฝึกฝน คุณไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควร วันที่คุณยอมรับว่าคุณก็เหมือนกับคนอื่นๆและคุณจะสามารถมีการติดต่อนี้ได้ คุณจะทำได้เพราะมันอยู่ที่นั่นโดยกำเนิดในจิตวิญญาณของคุณ คุณไม่ได้ทำอะไรเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ สิ่งที่คุณกำลังทำคือการปลดบล็อกบางสิ่งที่ถูกขัดขวางไม่ให้แสดงออก และนั่นคือสิ่งที่แสงที่เข้ามากำลังทำอยู่ และนั่นคือจุดที่ต่อมต่างๆที่ฉันกล่าวถึงในตอนต้นนั้นเข้ามา ก็คือต่อมไพเนียลในอารยธรรมมนุษย์ส่วนใหญ่นั้น แทบจะเป็นหินหรือว่าไม่ทำงาน เพราะว่าสารต่างๆถูกใส่เข้าไปในอาหาร เพื่อทำให้ต่อมนี้กลายเป็นแคลเซียม และมันเกิดอะไรขึ้นกับต่อมแคลเซียมนี้ ก็คือพลังงานเกือบจะทั้งหมด พลังงานที่จำเป็นสำหรับกระแสจิต สำหรับการติดต่อกับ being หรือสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันเป็นประตูสู่การสื่อสารของคุณกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ และจากที่นั่นกับ being หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมด แล้วแสงกำลังทำอะไรอยู่น่ะเหรอ มันกำลังทำให้ต่อมนี้เสื่อมสภาพ มันโจมตีต่อมนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิม แล้วกระบวนการก็รวดเร็วหรือไม่ คำตอบคือไม่ มันไม่ใช่เพราะมันต้องใช้เวลานับพันปี นับพันปีและนับพันปีในการทำให้ต่อมนี้กลายเป็นแคลเซียม และการสลายแคลเซียมจะต้องเป็นสัดส่วนของกับการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ตื่น ก็มีความเข้มข้นน้อยหน่อย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้หรือ คำตอบก็คือเพราะมันขึ้นอยู่กับความประสงค์ของพวกเขา สำหรับพวกคุณที่ตื่นอยู่ ความเข้มข้นก็จะเป็นระดับสูงสุด เพื่อให้คุณสามารถรูปลอกต่อมนี้และสามารถตอบสนองวัตถุประสงค์ของมันได้ ซึ่งก็คือการสัมผัสกับดวงดาวนั่นเอง จิตวิญญาณตัวตนที่สูงขึ้นของพวกคุณหลายคนในปัจจุบันได้มีการติดต่อนี้อยู่แล้ว แต่คุณไม่เชื่อเพราะคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องของหัวหรือว่าเป็นเรื่องของจิตใจ ดังนั้นให้คุณเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณได้รับรู้ว่าเป็นความคิดและสัญชาตญาณของคุณ เมื่อคุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องของจิตใจ คุณจะเห็นว่าการติดต่อนั้นมีอยู่จริง เราไม่แยกแยะว่าใครจะเรียกหรือว่าเชื่อมต่อกับเราเพราะทั้งเราและสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง แต่ละคนที่เรียกชื่อเราหรือว่าคิดเกี่ยวกับเรา การเชื่อมต่อจะสิ้นสุดลง เราได้รับข้อความการสื่อสารจากคุณและเราก็เชื่อมต่อกลับให้คืน ขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนว่าคุณจะได้รับมันอย่างไร ผู้คนหลายคนได้รับการสื่อสารจากเราโดยตรงเพราะคุณอยู่ในการเดินทางครั้งนี้ พวกเราชาวเลมูเรียกำลังดำเนินการตามหัวใจของคุณโดยตรง โดยการมอบความเข้มแข็ง ความกล้าหาญและความช่วยเหลือแก่คุณในการเดินทางครั้งนี้ พวกเราแสดงให้คุณเห็นบางสิ่งและช่วยคุณค้นหาเส้นทาง ดังนั้นอย่าคิดว่าเราแค่อยู่ที่นี่เพื่อพูดคุยหรือว่าแค่พูดคุยหรือพูดคุย เราทุกคนเชื่อมต่อกับพวกคุณแต่ละคนที่กำลังเดินทางครั้งนี้ และเรากำลังส่งต่อความรักและแสงสว่างอันมากมายให้กับพวกคุณแต่ละคน ร่วมมือกันในกระบวนการแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ร่วมมือกันในการทำให้ต่อมไพเนียลของคุณมีสภาพเป็นรูปลอก ไม่ต้องกลัวอะไร พลังจะปรากฏทันทีที่คุณพร้อม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนเวลาของมัน คุณไม่สามารถมีพลังทั้งหมดได้ หากคุณไม่พร้อมที่จะดำเนินชีวิตตามนั้น หลายคนบอกว่า เห็นก็เห็น ระวังบรรดาผู้ที่บอกเล่าสิ่งที่ตนเห็น ทำและเกิดขึ้น มักจะไม่มีสิ่งใดเป็นความจริง ให้จำไว้ว่า อำนาจเป็นของแต่ละคน มันเป็นอัตตาที่ต้องเผยแพร่ มันไม่ใช่ความจริง ดังนั้น หากคุณมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเป็นเพราะว่าคุณ หากมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเป็นเพราะคุณไม่จำเป็นต้องเผยแพร่มันให้โลกได้รับรู้ ให้คุณใช้ชีวิตให้อยู่กับช่วงเวลาของคุณ เพราะสิ่งนี้ก็ได้รับการประเมินเช่นกันและคุณสามารถถอยกลับไปได้ เพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตในช่วงเวลาของคุณ ผู้คนแต่ละคนเพิ่มความเข้มของแสงที่เข้ามา เพื่อให้ทุกสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลง และด้วยวิธีนี้ให้คุณจงก้าวไปข้างหน้าเสมอ ว่าคุณจะได้รับพลังกลับคืนมา แต่แต่ละครั้งเมื่อคุณพร้อม ฉันบอกคุณว่า พลังเหล่านี้มักไม่เป็นที่พอใจ เพราะคุณจะไม่ได้เห็นสิ่งดีๆเสมอไป คุณอาจจะพูดว่า แต่คุณจะไม่สามารถก้าวต่อไปได้เสมอไป แล้วคุณจะต้องทนทุกข์คนเดียว โดยไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะสิ่งที่คุณเห็นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของอีกฝ่าย และคุณช่วยเขาไม่ได้ มันง่ายที่จะอยู่ตรงนั้นด้วยหรอ ฉันขอรับรองกับคุณว่า มันจะไม่เป็นเช่นนั้น คุณต้องใช้ความรักมากมายในใจ และการเตรียมตัวอย่างมากเพื่อเข้าถึงทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นจงอดทนเพราะทุกสิ่งจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น และอย่าคิดว่าคุณจะมีพลังเพียงเพื่อที่จะได้มันมา พลังเหล่านี้จะต้องถูกใช้ในนามของความรัก ในนามของแสงสว่างเสมอ ไม่เช่นนั้นคุณจะออกจากเส้นทางแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเข้าเส้นทางอื่นในทางที่อันตรายมาก ต่อมของคุณหรือว่าต่อมไพเนียลของคุณจะได้รับการทำความสะอาด โดยการรับประทานอาหารที่มีองค์รวม ดื่มน้ำให้มากๆและให้คุณแสดงความรักออกมามากมาย ยิ่งคุณดูแลเรื่องนี้มากเท่าไหร่ กระบวนการก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น เพราะคุณเตรียมตัวได้เร็วขึ้น ขอเพียงเชื่อและศรัทธา ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม จากอาดามะแห่งเทลอส โลกภายในเลมูเรีย โดย Boos Day